เพิ่นอยู่ตัวเพิ่นเว้ากันคนละหมื่นก็ทำนี่ก็พอแล้วตัว
ฮะ
นะ
เพิ่นซื้อตัวเท่าไหร่ก็
คนละหมื่น
ป้า
ตัวละหมื่น
หมื่นคูณหมื่นเนาะ
จำพ่อเพิ่นได้ล้านบ่เว้ย
สามตัว
หมื่นหมื่น
มันเพิ่นให้มาสองวัดติดกันหนึ่งวัดปากเก็ต00น่ะตัวนึงอ่ะ
อัน700นั่นถือเท่าไหร่ก็
ก็ถึงว่ามัน3 ล้านวะ
โอ้
700นั่นถือ3 ล้าน
แม่นไม่เสียสองผมไปซื้อผมไปหันหัวกลับไปเพิ่นแม่ผมไปซื้อตัว10
อ่า
บาทโอ้บักฮาสิถูกไง
<laughs> ได้ของ
น่าจะของอีกแล้ว
เออบอกเป็นยังไงดิ
อ่า
เพิ่นมาถือบ่บักสามตัวโว้ยบ่ถือคือเก่า
อ่า
แต่ละงวดว่าหันก็บ่ถือคือเก่าว่าหัน
งวดว่าหันเพิ่นให้309
แม่นบ่ถือเขา
309 นี่
ก็บ่ซื้อน้ำเพิ่นอีก
ก็ว่าติ้งยี่สิใส่อยู่บ่
โอ้ย
คนเรามีดวงเนาะไอ้จังได๋
309มันถือ2.8 ล้าน
ถึง 2.8 ล้านงวดว่าหัน
แม่น เพิ่นซื้อ3,000คูณ3,000นี่เพิ่นก็บ่มั่นใจกันที่แรก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับ
ตัวเลขที่รอคอย
ตัวเลขรอคอยกันทั้งประเทศนะครับสำหรับ
มาถึงแล้ว
รับ
ได้มาแล้วแม่นบ่
โคราชพ่อไสวเนาะ
ได้มาแล้ว
ผู้ใดก็รอตัว
นะ
ลับโคราช
วันนี้สดๆกันเลย
ลับโคราชเนี่ยตอนนี้มาดังมาแรงที่สุดเพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นได้ตั้ง2.8 ล้าน
แม่น
นี่แหละครับสาเหตุที่พี่น้อง ต้องรอตัวเลขตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็เพิ่นจะให้ก็คือเพิ่นนัดมื้อนี้นะครับนัดมื้อนี้
แม่นนั่นมื้อนี้
นะช่วงบ่ายเนาะ
นัดช่วงบ่ายแต่ว่ามีเวลาอีกโดนอยู่มื้ออื่น หวยจังสิออก เนาะ แต่ว่าตอนนี้พ่อไสวได้โทรไปแล้ว
พูดไปเรียบร้อยแล้ว
ได้มาเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนหน้านี้เพิ่นให้ไว้อันใดก็
58
เพิ่นให้58เขียนตัวนี้ไปนำบ่
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
เขียนไปนำเนาะ
เพิ่นให้58ล้างที่แรก
เพิ่นให้ 58ล้านไว้ก่อนแล้ว
เออบ่ต้องกลับ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นนัดนี่คือ3ตัว
แม่นสามตัว
เอาพี่น้องที่รอคอยนะครับ
ตอนนั้น
ครับ
เพิ่นให้ถือมาเท่าใดแล้วตั้งแต่นี้มาตั้งแต่
ก็บ่ฮู้ถ้าเพิ่นฮู้จัก ผมเนี่ยเนาะมันเพิ่นให้มาสองวัดติดกันหนึ่งวัดปากเก็ต00น่ะตัวนึงอ่ะ
อัน700นั่นถือเท่าไหร่ก็
ก็ถึงว่ามัน3 ล้านวะ
โอ้
700นั่นถือ3 ล้าน
แม่นไม่เสียสองผมไปซื้อผมไปหันหัวกลับไปเพิ่นแม่ผมไปถือตัว10
อ่า
บาทโอ้บักฮาสิถูกไง
<laughs> ได้ของ
น่าจะของอีกแล้ว
เออบอกเป็นยังไงดิ
อ่า
เพิ่นมาถือบ่บักสามตัวโว้ยบ่ถือคือเก่า
อ่า
แต่ละงวดว่าหันก็บ่ถือคือเก่าว่าหัน
งวดว่าหันเพิ่นให้309
แม่นบ่ถือเขา
309 นี่
ก็บ่ซื้อน้ำเพิ่นอีก
ก็ว่าติ้งยี่สิใส่อยู่บ่
โอ้ย
คนเรามีดวงเนาะไอ้จังได๋
309มันถือ2.8 ล้าน
ถึง 2.8 ล้านงวดว่าหัน
แม่น เพิ่นซื้อ3,000คูณ3,000นี่เพิ่นก็บ่มั่นใจกันที่แรกว่าเพิ่นว่าย้านบ่ออกกันนะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวเลยละที่จริงคลิปได้ลงไปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะไอ้2ตัวล่างน่ะ58แม่นบ่
เอาเขียน
แม่น
ล่าง
แต่ว่าก็สิเขียนเพิ่มเขียนไปให้นำในคลิปนี้
มันให้ย่างละตัวเลยมันบอกครับ
มันยันละตัวตรงนั้น
บนล่าง
บน
บนตัวเดียว
3ตัวหางเดียว
แม่น
ล่าง2ตัวหางเดียว
หางเดียวตอนนั้นเพิ่นบ่ได้ทำอะไร
เอาเขียนพี่น้องบัดนี้เตรียมเขียนเตรียมถามเบิ่ง
ถือว่าถือบ่ได้ นั่นให้แค่นี้
ฮะ
บ่ให้แค่นี้
ถือบ่ถือก็บ่ฮู้
บ่ฮู้
แต่วันให้มาซำนี้
ให้ส่ำนี้
เรื่องนี้
บ่แม่นเพิ่นสิให้หลายเป็นรายขายใหญ่นะ
อืม เพิ่นมาไหนก็โทรมาบอกโยนแล้วก็ครับว่าติ
เพิ่นโยนเพิ่นว่า เพิ่นโยนตัวเพิ่นเว้าตัวละหมื่นก็ทำนี่ก็พอแล้วตัว
ฮะ
นะ
เพิ่นซื้อตัวเท่าไหร่ก็
ตัวละหมื่น
ป้า
ตัวละหมื่น
หมื่นคูณหมื่นเนาะ
จำพ่อเพิ่นได้ล้านบ่เว้ย
สามตัว
หมื่น หมื่นคูณหมื่นเพิ่นเอาไว้แล้ว
แม่น
พี่น้องเพิ่นเอาไว้เลย อ้าวใครเข้ามานะครับแชร์กันไปเยอะแชร์เยอะๆนะครับทุกคน แชร์ไปเยอะ
แต่ว่าสามตัวหมื่นคูณหมื่นแล้ว
ๆฮะ
เพิ่นซื้อไปเลยแต่เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่น258นั่น
58เพิ่นเอาไว้แล้ว
เพิ่นเอาไว้แล้วแต่ว่าบอกนี่แหละ
58
58ล่างอย่างเดียวแม่นบ่ครับ
แต่ว่าบนนี่สามตัวนี่เม็ดเดียวคือกันเด้อ
เม็ดเดียวคือกัน
อ่ะ
มันสิเป็นแบบใด
มันสิเป็นแบบใดมันสิถึกอีกบ่งวดนี้
มันสิไปอีกบ่
แม่น
คือติดตัวกันเท่านั้น
เอา
แม่นบ่
ครับ
อันที่ตัวบ่ตัวยังบ่ฮู้
อันนี้บ่ฮู้นำ
ครับ
อันนี้ผู้นี้บ่ฮู้นำแต่ก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นจักเที่ย
ครับ
เว้าไปฟังสิละ
แต่คุยกันทางโทรศัพท์
เพิ่นสนิทสนมเพิ่นเคยโทรมาหาว่าผมบอกเลขแม่นอยู่
อ๋อ อ๋อเพิ่นเคยเบิ่งคลิปของพ่อไสวที่ลง
เคยถึง 38
เพิ่นถือนำ
เคยถึง87บางหันน่ะเคยถึง36บอกไปฟัง
เพิ่นก็เลยติดต่อกันกับพ่อไสวอยู่ตลอด
แม่นเพิ่นก็เลยโทรมาถามมาถือบ่
อืม
แต่ก่อนนะพวกก็ ถือ78ตีก็ถือคุณแม่ต้องโดนบ่ล่ะเพิ่นเลยติดต่อทุกคนละ
ครับ
มันก็ถือมาเรื่อยๆนะ
ว่าพัดลมมันทางกล้องนู่นนี่นู่นนี่อยู่บัดนี้เดี๋ยว
เอา ล่างเพิ่นให้มาเท่าไหร่ก็
ล่าง58เนาะ
ล่าง
ล่าง58
เอา
เอา
ประกาศให้พี่น้องเพิ่นแหน่
ล่างเพิ่นให้ปักเพิ่นให้58เนาะ
ครับ
ล่าง58ตัวเดียวมันบ่
แม่น
ล่าง 58แล้วทุกคน
บน
บ่ต้องกลับ
ฮะ
ฮะบ่ต้องกลับอีก
ของเพิ่นบ่กลับเด้
เต้
อัน กับเพิ่นว่าบ่กลับพี่น้องก็กลับนำเด้อ
เพิ่นว่าบ่กลับเนาะเฮาก็บ่ฮู้
อืม
ว่าสิเป็นช่วงใด
ล่าง58 เม็ด
เอา
แม่น
เดียว
เขียนแล้วครับ
มาพี่น้องเตรียมสมุดปากกาพร้อมหรือยังเนาะ
พี่น้องเบิ่งหลายบ่
เตรียม เตรียมครับให้พี่น้องเบิ่ง
แต่เบิ่งหลายๆละ
ครบมา 1,000 คนค่อยบอก3ตัวหรอ
เอาอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเลขพ่อไสวเด้ออันนี้เป็นเลขที่เพิ่นโทรมาให้
บ่ทันครบเด้
แม่น
แม่น
โทรเอาตั้งหักนะครับของพ่อไสวอะเขาไปเบิ่งในคลิปเนาะ
แม่นแม่น
ลงให้ไปแล้ว
ว่าแต่ก็มีคือเก่าเก่าคือเก่าหั่นละ
เราก็ซื้อน้ำพ่อไสวคือกัน
แม่น เราก็ซื้อน้ำเพื่อกันครับอยู่ในวงเดียวกันน่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็ซื้ออาจารย์นี่เนี่ยอาจารย์นั่นเนี่ยสินะ
แชร์ไปเยอะพี่น้องแชร์ให้ได้ครบ 1,000 คนทั้งไลฟ์สดนี่
บ่แม่นว่าเพิ่นสิ
เอา
แต่เพิ่นเล่นงวดนึงอะหลายแสนเนาะบอกจังซี่โลดเนาะ
ทั้งท่านบ่
บ่แม่นสิเล่นเจ้าเดียวนะ เพิ่นก็มั่นใจบ่ก็มั่นใจ
เอาบัด
อืม
แต่บางครั้งหาว่าพลาดแม่นบ่ล่ะ
แล้วว่า
อืม
พลาดกันนี่อาจารย์นี่ยังมาแทนสินะความหมายเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ครับ
มันเป็นจังซั่นเพิ่นซื้อ
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเว้าโดน ได้มาตัวใดบาดนี้
ได้มา0
ซา
0
สามตัวมาแล้วครับศูนย์ตัวแรกนะครับ
0 5
เฮ้ยศูนย์หายเนาะพี่น้องเอ้ย
0 5 8เอ้า
โอ้
บาทเนี่ย
ยครับ
ห่างบ่งานน่ะงานใหญ่เด้
เอ้ยถึงใจว่าพึ่งแน่นอน
งานใหญ่ว่างามงามงามคักเด้เลขงามคักเด้
ถึงใจว่าพึ่งครับ ถึงใจครับ
เลขงามคักเด้
058นะครับเลขลับโคราชพ่อไสวได้มาแล้ว
เออ
เอา
58ทั้งล่างทั้งบนตัวนี้
แม่น
แมน
โอ
เพิ่น้อาจสิซ่อนเนียนมันที่แรกแม่นบ่
ฮะ
แมนครับ
อาจสิซ่อนเนียนนะมันก็เพิ่นทันบอกตาม
โอ้ ซ่อนเนียน
เพิ่นบ่ทันได้
ตรงสินะ
บอกสามตัว
แชร์พี่น้องแชร์เยอะ
ที่จริงมีเลขอยู่ตัวเดียว058แต่เพิ่นอาจจะใบมาก่อน58
พอเพิ่น แม่นเพิ่นไปพ่อใหญ่นั่นละ
อันนี้บัตรสามตัวนี่ให้เต็มๆแล้ว
พ่อสวย บอกไปเนี่ยล่างตัวไหน
58
ล่าง
58
58 3ตัวบน
058
0 5
8
8 เอา
โอ้สุดยอด
เอา
พี่น้อง
สุดยอดงามงามคักนี่
บาทนี่โชว์ นี่ตัวเลขที่รอคอยนะครับรอคอยกันทั้งประเทศ
เอา รอคอยกัน ทั้งประเทศรอ
รอ
งามบ่
คอยกัน
คอยกันทั้ง
งามบ่
ทั่วโลก
ประเทศ
งามบ่พี่น้อง
เลขลับโคราชพ่อไสวนะครับ
ห่วย
งวดวันที่1 มิถุนายน 2568มีเวลาครับพี่น้องท่านเหลือเฟือ
แม่น
เอา
ให้ไปคิดดีๆ ตัวเดียวดอก
ตัวเดียว
เพิ่นบอกมาสำเร็จแล้วบ่ครับ
แม่นบ่มันมีเปลี่ยนแปลง
เพิ่นลงทุนไปแล้วบ่
เพิ่นลงทุนแล้วผู้ออกมาลงไปแล้ว เพิ่นว่าปล่อยดอกมันใส่เลย
อ๋อ เพิ่นบอกว่า เอาอย่างไรก็เอาคักๆด้วยว่าดี
เพิ่นก็บอกว่า
หย่อเอาคัก
เพิ่นว่าจัดไปเลยว่าสิถ้าจัดไปเลยก็จัดไปเลยนะ
โอ้จัดไปเลย
ไปเลย
จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเอ้ย
058อ่ะจักสิเป็นจังไดจักสิถือบ่ถือก็บ่ฮู้ละ
บ่ฮู้กันนี่ก็พอได้สัมผัสเพิ่นมา3งวด
ครับ ครับ
บอกซั่นว่าบ่แม่นหลวงพ่อนี่หลวงพ่อนี่ให้คือ3งวดนี่จบเลย มันดังแล้วเนาะถือว่าบ่ให้เลย
แสดงว่านี่สุดท้ายที่ฉันวางสั่น
บ่ให้แล้วอีกงวดที่2นี่น่ะ
โอ้งวดที่สองเหลืออีกงวดหนึง
เหลืออีกหนึ่งงวดนะ
แ
เหลือ
ครับ
ม่
อีกหนึ่ง
พี่น้อง
งวดบ่แม่นสิบ่แม่นว่าสิงวดนี้งวดที่2นี่น่ะ
งวดอ้าวพี่น้อง
งวดที่สอง
งวดนี้งวดที่สอง
คันออกงวดนี้โอ้โห
โอ้โห
แต่สิให้แค่สามงวด
เรานี่ บอกแค่นี้เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้3งวดเพิ่นให้ไปคันมันติดต่อกัน3งวดเพิ่นเซาเลย
โอ้ โอ้ครับ เอาพี่น้อง
พอใหญ่น่ะเพิ่นวางซั่น
เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วเอา
เบิ่ง
เพราะว่ายังเหลืออีกอยู่งวดหนึ่งจะ รอติดตามนะครับว่า
รอติดตามเนาะ